เติมน้ำลงนากันครับ นาปรังปีนี้นะฮะ นะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้ ปั๊มจุ่มไดโวนะครับ โจไดขนาดหนึ่งแรงนะ ใช้สามแผง ได้น้ำเป็นหมื่นลิตรนะ อ่า ก็คือว่าตรงเนี้ยเป็นสระของญาตินะครับ เขาต้องการที่จะ ดูดน้ำสระออกเพื่อที่จะลอกสระใหม่นะครับ เดิมมีปั๊มจุ่มอยู่แล้วที่ผมมาติดให้แผงอยู่นู่นครับผม นะฮะ ก็เลยให้ ดูดลงนาได้นะครับ ก็ เป็นการดีพอดีนะครับ ช่วงนี้น้ำชลประทานยังไม่มานะครับ แต่ข้าวงอกแล้วนาปลังนะฮะ ดูระบบกันหน่อยนะฮะ ของญาติไม่ได้ทำนาปลังนะครับ ซันฟรีครับสามร้อยสี่สิบวัตต์นะฮะ สามแผงนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ปั๊มไม่มีอะไร ไม่ใช่ ดี ซี รัสเลตเป็น ดี ซี นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมี เบรกเกอร์แผงกับ Surge Protection กันฟ้าต่อกราวลงดินไปเท่านั้น เปิดปิดตรงนี้ครับผมนะฮะปั๊มอยู่นู่นครับเป็นปั๊มจุ่มนะฮะโจไดติดมาสักพักแล้วนะฮะ อันนี้ครับผมนะสามแผงอนุกรมกันนะฮะอนาคตเนี่ยถ้าลูกค้ามานอนที่นี่นะฮะก็คือเนี่ย ทาง เป็นทั้งพี่แล้วก็เป็นลูกค้าใช้บริการนะครับกำลังทำบ้านใหม่นะฮะบ้านหลังน้อยนะครับกระท่อมกระต๊อบหลังน้อยนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เริ่มปลูกพืชต่างๆตอนนี้ก็ทำการลอกดินนะฮะลอกหน้าดินอยู่นะครับ นี่ครับกระท่อมหลังใหม่มาดูกันนิดนึง หมดไปตอนนี้หมื่นกว่าบาทนะ อันนี้
กว่าสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าใช่ไหมพี่แพรว
ค่าช่างค่าของ
ค่าช่างของของเราเองเนาะ
เออไม้เมยซื้อเข้าบางส่วน
อ่าไม้ซื้อเขาบ้างนะฮะแต่เขาทำให้โอเค work มากเลยนะฮะชั้นครึ่งน้อยๆนะครับ อ่าอันนี้เขาใส่ให้อย่างดีเลยนี่ครับนี่
ดีโซเตอร์ไปทางโน้นดี
นี่ครับ อืมเสาปูนหน้าห้าครับผมหน้าห้าแล้วก็ ตัว ทำเป็นชั้นลอยขึ้นมานะครับน็อตตรงนี้นะฮะ นี่เยี่ยมเลยนะฮะ ความกว้างเนี่ยประมาณสามเมตรได้สามคูณสามเมตรนะกางเต็นท์นอนได้มานอนได้เลยนะครับบังนิดหนึ่งก็ทำเป็นบ้านสวนหลังเล็กได้เลย ฝั่งนี้เป็นโซนครัวที่พี่เขากำลังสาน ยาคาอยู่นะครับนี่
ไว้มุงฝั่งโน้น
สานเอง นะฮะสานเองได้หลายผืนแล้วนะฮะ นี่ครับ รอบๆก็จะมีสระนะฮะใกล้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะ เป็นพี่นะครับ อ่า คุณแม่เขาเป็นพี่สาวของแม่ผมนะฮะก็คือญาติกันเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรมากนะฮะเดี๋ยวเขาจะ plan มาพักผ่อนเป็นที่อยู่นะครับในอนาคตมีสระแล้วจะทำจะลอกให้ลึกกว่านี้นะครับ อืมตอนนี้ก็อนุญาตให้เปิดน้ำลงนาไปได้เลยนะฮะเยี่ยมเลยทีนี้นะฮะ เปิดทิ้งไว้จนสระมันแห้งดูกระท่อมกันหน่อยนะฮะ สังกะสีนะครับมุงสังกะสีนะฮะ นี่ อ่า work มาก work มาก พามาดู พามาชมวันนี้นะฮะ บ้านใกล้ๆนะครับ รอบนี้ตอนนี้นะครับ ใช้โซล่าเซลล์กันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ บริเวณใกล้บ้านหลังน้อยนะครับ บ้านหลังนู้นนู่นฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นู่นครับที่มีสี อ่าหลังคาสีฟ้า อ่าจุดนั้นก็บ้านหลังน้อยไปติดให้นะครับ ฝั่งนี้ก็ใช้แต่ว่าฝั่งนี้ของคุณครูซื้อมาติดเองนะครับ ก็ทำการปรึกษาเบื้องต้นนะครับ อ่าติดแล้วนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับนู่นสวนของดอนวิถีไทยบ้านของพี่ชายของดอนนะครับ ก็ติดแล้วนะครับนะฮะ นี่ครับ โซล่าเซลล์นะครับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับ ใช้กันทั่วไปทุกวันนี้นะฮะไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ใช้ปั๊มอะไรโซล่าเซลล์มี ดี ซี brushless กับ ดี ซี นะฮะ หลักๆแล้วที่ผมติดตั้งคือ ดี ซี brushless มี control มีต่ำตัด น้ำขาดตัด แรงดันเกินตัดอย่างเงี้ยครับ น้ำขาดบ่อตัด แต่ตัวนี้ไม่ตัดน้ำมันไม่ได้มีมี control นะฮะ แต่ว่าตัวได้น้ำดีดูดสระน้ำโดยเฉพาะเลยปั๊มจุ่มเนี่ย เอาไปยิงสปริงเกอร์ได้เบื้องต้นนะครับ รอบๆสระแค่นี้ยิงสปริงเกอร์ได้เลยจากปั๊มตัวนี้นะฮะ อนาคตถ้ามาอยู่นะ แบ่งสามแผงเนี่ยสลับกันชาร์จลงชุดใช้ไฟในตัวบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับทีวีพัดลมหลอดไฟได้เลยนะฮะเอามาชาร์จลงแบตเตอรี่ดีๆ แบตลิเธียมนะครับ ชุดชาร์จดีๆ ใช้ไฟสลับกันใช้ได้เลยในช่วงที่เราไม่ได้ใช้ปั๊ม โอเคครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับไข่เจียว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ